สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สาม เอ ไว้ลายเก๋าคืนสังเวียนท้าชนสด อัครามศึกใหญ่ ONE ลุมพินี แปดสิบเอ็ด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง ซี ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ อัปเดตโปรแกรมเดือดเอาใจแฟนมวยกันต่อเนื่องสำหรับศึกใหญ่ไตรมาส สาม ONE ลุมพินี แปดสิบเอ็ด จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา โดย สาม เอ ไก่ย่างห้าดาว เจ้าตำนานมวยไทยวัย สี่สิบ ปีจากบุรีรัมย์พร้อมกลับมาโชว์ฝีมืออีกครั้งในรอบกว่า หนึ่ง ปี พบกับอัครามฮาบาดี นักสู้จอมพลิ้ววัย ยี่สิบห้า ปีจากแอลจีเรีย โดยเตรียมปะทะกันในกติกามวยไทยรุ่นสตรอว์เวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ สำหรับ สาม เอ ถือเป็นนักสู้ระดับตำนานของประเทศ โดยตลอดเวลาที่ชกมวยมา สามสิบสอง ปี สามารถกวาดแชมป์มาประดับบารมีได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินี แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย และแชมป์ประเทศไทย จนทำให้เขาถูกยกย่องให้เป็นนักมวยไทยที่เก่งกาจที่สุดตลอดกาล ปัจจุบัน สาม เอ ในวัยขึ้นเลข สี่ โชว์ผลงานไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกยก สอง พระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัย ในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง เมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกหก ชวดทวงบัลลังก์มวยไทยคืนอย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นเจ้าตัวเลือกใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัว รวมถึงมีไปสัมมนามวยไทยที่ต่างประเทศ ก่อนตัดสินใจกลับมาเก็บตัวที่ค่ายมวยอยู่ที่ภูเก็ตนานแล้วกว่า สอง เดือน โดยมุ่งมั่นซุ่มฟิตซ้อมอย่างหนัก เพื่อเป้าหมายกลับสู่เส้นทางประสบความสำเร็จให้ได้ จนถึงตอนนี้เขาพร้อมเต็มที่สำหรับการคืนสังเวียน และรับอาสาดับซ่าอัคราม พิสูจน์การเป็นมวยไทยระดับตำนาน ไฟต์นี้ สาม เอ ต้องเจอบททดสอบสำคัญวัดความแกร่งของอัคราม รุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าถึง สิบห้า ปี ซึ่งถือเป็นการพิสูจน์ให้เห็นชัดไปว่าเก๋าจะเขย่าสดหรือสดจะบดเก๋า ของมวยชาวไทยต้องรอลุ้นกันว่าฝ่ายไหนจะได้รับการชูมือในศึกนี้ ศึก ONE ลุมพินี แปดสิบเอ็ด ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีและรับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที อย่าพลาดชมกันนะครับ